ผมจะมาเปิดตัว รถ ตัดหญ้านะครับผมเป็นรถตัดหญ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบเดินตามแบบตัดหญ้าคันใหญ่ๆมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบไหนเราไปดูกันได้เลยครับผม มาดู ตัดสามเราสามารถตัดได้หมดเลยนะไอ้พวกหญ้าพวกที่แบบอยู่ข้างถนนอย่างเงี้ย สวัสดีครับไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ยโอ้วิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 เอายังไงเอา เอ้ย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 โอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้โหมาเดี๋ยวลองมาดูนะว่ารถมันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปกันเลย จัดจะบ้าน อ้าวโอ้โหถือว่าสวยงามนะครับ เฮ้ยสวยงามเลยนะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวไปดูแบบ เต็มๆดีกว่าคุณผู้ชม ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามตามท้องเหลืองนะอุ้ยท้องเรื่องนะครับผม เดี๋ยวเอาพ่วงเทรลเลอร์ก่อนพ่วงแบบเอ้า อะไรวะเอ้าพ่วงแม่งตอนโหลดอยู่อีกมุมนึงพอตอนซื้ออีกอยู่อีกอันนึง ฮะจึ๊บ เด อ๋อมีสองแบบด้วย แบบไอติมแล้วกันนะครับผมเป็นสีได้ด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดบลายได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถจะเป็นยังไงนะครับผม อึ๊บดี ไหนล่ะ และนี่ก็คือ รถตัด หญ้า โอ้โห อ๋อสวยนะโมเดลสวยเลยนะ แต่ทำไมมันดูแปลกๆวะ เอ๊ะนี่เราไปยืนอยู่กับเครื่องเลยเหรอ ดีเสียงเครื่อง ดี โอ้ยสุดยอดว่ะ นี่ฟันมานะ โอ้ ฟันเลย โอ้สุดยอดว่ะ มีรถไถป่ะรถไถ เอารถไถมาลากไปทำงานสักหน่อยนึงนะครับผมมาเราต้องรถไถเล็กดีคุณผู้ชมนี่เลยนี่ รถไถเล็กไปเลย รถไถเล็กไปเลย เนี่ยผมอยากได้นะรถไถเล็กแบบนี้เนาะ นะครับผมรถไถเล็กราคาไม่แพงนะครับ เด้เป็นแบบไอติมซะด้วยอันนี้เป็นหางใหม่ด้วยนะหางตัวนี้ หางใหม่ด้วย เด้อสตาร์ทมือด้วยประเด็นอะ ว้า แหมจริงๆเลยเชียว โอ้ดูนี่ตรงนี้ทำงานด้วยนะครับนี่ครับหมุน โอ้แล้วแกนตัวนี้มันคือรถคันนี้มันผลิตออกมาเพื่อเครื่องตัดหญ้าเลยเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง มันผมคิดว่ามันต้องสามารถที่จะแบบว่า ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำไหนได้ดิ จะล่วงมันจะล่วงอ๋อ โอเค โอ้โหถือว่าสวยงามนะครับผมนี่ครับล็อกไว้มา ไปกันเลยครับไปกันเลย แหมดูการใส่เกียร์เด้นี่ ดีเป็นไงเอาทำไมเดินหน้า โอ้ว้าวโอ้ว้าว รถไถเล็กนะครับรถไถเล็กเด้รถไถเล็กไปเลย รถไถเล็กไปกันเลย รถไถเล็กก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ยรถไถเล็กเนี่ย เกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual อ่ะ อ๋อเกียร์ manual นี่ว่ะ เด้ปล่อยคลัตช์วิ่งเลยปล่อยคลัตช์วิ่งเลย ใส่เกียร์เด้ใส่เกียร์ก็เหยียบคลัตช์ลงไปเด้ โคตรดีโคตรดี อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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  เอ้ ไปแล้วครับชิวๆครับชิวๆ ชิวครับชิว กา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  กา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  ไปเลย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 เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวลอยนี่แหละครับในลอย โอ้กระตุก บอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้วโยมจ๋าตัดตะดาดัตตาดัตเต้า ตัดตะดาดัตเต้าดัตเต้าตัดตะดาดัตตาดัตตา ปู ปูปู เฮ้ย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  ไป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  เหยียบคู่เหยียบคู่ดีไปโดนเหยียบคู่ไปดิมึงเดินโอ้ยนี่มันรักกันเหรอ อ๋อ บ่าวสาวเหรอเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเหยียบคู่บ้างนะมาเดินรักกันอะไรตรงนี้ พัวไอเอาโอ้มันชนเสาอีก นี่มาเดินรักกันอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไปขอยัดไปตัดหญ้าหน่อยหลักกันนะคุณผู้ชมเนาะ ขอยัดตัดหญ้าเลยหลักกัน เอาเฮ้ย ปึ๊บมันแรงจริงนะไอ้รถไถเล็กเนี่ย เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม แล้วผมชอบด้วยเดี๋ยวรถอะไรที่เป็นทรงแบบเนี้ย <laughs> ผมชอบด้วยดิ ทำไมมันไกลจังวะ option มีอะไรบ้างเราดู option ก่อนไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นลุย เน่ แต่เสียงมันดังจริงนะ เสียงมันดังจริง ตัดไปเลยตัดไปเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ เหยียบ ไม่ต้องเดินไกล ตัดให้วัวตัดให้วัว นี่ คนดูไม่เห็นเลยนี่หว่า นี่ดิต้องดูอย่างนี้เนาะคนดูถึงจะเห็น เด้เด้เด้มันต้องกดเด้ โอ้แต่มันเสียงดังจริงเนาะ ดีเลยดีเลยมันต้องกดได้เลย ต้องกดเด้ต้องกดเด้ เครื่องตัดหญ้าอย่างแจ่มเลยนี่หว่า นี่ อันนี้มันตัดได้ปะอุ้ยตัดได้หมดเลย ตัดได้หมดเลย ใส่ไปเลยเนี่ยใส่ไปเลยเนี่ย ใส่ไปเลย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  ใส่ไปครับใส่ไป จวดครับจวดจวดเลยครับจวดเลยจวดเลยครับจวดเลยจวดเลย แป๊บ เลย ตัดไปตัด เสียงเครื่องมันลั่นดีจริงๆอ่ะ แม่ภายนอกมุมมองภายนอกภายในแม่งลั่นเหมือนกันหมดอ่ะ เสียงโคตรดังอ่ะ เสียงดังมากเสียงดังมาก โอเค สุดยอดเลยว่ะลองวิ่งไกลๆดูไหม เดินไกลๆปวดขาดิ อันนี้ตัดให้วัวนะตัดแล้วตัดมันยังไม่จบนะ ตัดแล้วก็ต้อง เอารถมากวาดมาเก็บอีกนะครับผม ตัดแล้วก็ไม่จบเลยนะ ตัดเสร็จก็ไม่จบนะต้องเก็บกวาดอีกนะครับผม นี่ครับตัดไปครับตัดไป จัดไปเลยครับจัดไปเลย ไฟไม่มีนะครับผม option ไม่มีเลยทั้งสิ้นนะครับผม โอ้โห แป๊บ ตัดได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า ตัดหมด <laughs> ตัดหมดไม่สนยากใคร โอเค โอเคมาเลยครับมาเลยมาเลย ว้าว ก็เรียบร้อยครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรถตัดหญ้าเนาะคุณผู้ชมเนาะมันก็เอ้ยไอ้ลุง เอ้ยนี่ นะผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรถตัดหญ้าครับก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ตัดได้หญ้าได้อย่างเดียว มันตัดข้าวตัดอ้อยตัดมันได้ป่าวะ เอางี้เดี๋ยวผมลองตัด แบบ ตัดอ้อยให้ดูมาดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมปลูกอ้อยก่อนแล้วกันนะครับโอเคตัดเดี๋ยวผมปลูก เดี๋ยวผมลองตัดอ้อยให้ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะตัดทิ้งเลยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะตัดอ้อยได้หรือเปล่า โอ้เสียงเป็นลั่นจัดเลย เสียงเป็นดังจริง มอดมอ นู่นอ้อยอ้อยอ้อยอยู่นู่นอ้อยอยู่นู่นจุเอาไอ้นี่มันเดินชนกันอีก อันนี้มันไม่ใช่ร่องนะคุณผู้ชมมันอย่าไปหา นี่นะ มันไม่ใช่ร่องจริงๆนะเนี่ยมันร่องปลอมแล้วเนี่ย แต่แม่งทำแบบสามมิติทำเหมือนมาก เหมือนว่ามันเป็นร่องจริงๆอ่ะ เนี่ยมันเหมือนเลยขนาดมาดูใกล้ๆมันยังเหมือนอะ แต่ที่จริงมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ร่องนะ มันคือพื้นเรียบๆนี่แหละเนี่ย ขนาดมาดูใกล้ๆแม่งยังเหมือนนะโอ้โหทำแบบเนียนมากนะครับ ลองดูเลยลองดูเลย มันตัดไปได้ว่ะ ตัดไปได้ตัดได้แค่หญ้า ไม่รู้ว่าเรายังไม่ซื้อที่หรอใช่หรอไหนแปลงไหน แปลงไหนแปลงไหนแปลงไหน อ๋อ เอ้ยแปลงนี้โอ้ยยังไม่ได้ซื้อที่ ลองซื้อดู อ๋อเฮ้ยได้ตัดได้ แต่ว่าตัดแล้วมันหายไปเลย ได้ก็บ้าแล้ว มันไปได้ เฮ้ยเหมือนมันตัดได้จริงปะเนี่ยอ๋อไม่ได้แค่มันเดินเหยียบอ๋อมันตัดไม่ได้แต่ว่ามันเดินเหยียบแล้วมันจะหาย สวัสดีครับผมตัดไม่ได้นะครับได้แค่หญ้า